สวัสดีครับ ขอเล่าประสบการณ์ของงั่งตัวแรกของผม ซึ่งผมได้มาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 โดยผมตั้งชื่องั่งตัวนี้ว่ามะขามเทศ วันที่มะขามเทศมาถึงผมไม่อยู่บ้าน ภรรยาเป็นคนรับพัสดุเอาไว้ พอกลับมาถึงบ้านรู้สึกตื่นเต้นมาก รีบขึ้นมาบนห้อง โดยผมรอแกะซองพร้อมภรรยาเพื่อจะได้เห็นมะขามเทศครั้งแรกพร้อมๆกัน ปรากฏว่าแค่จับซองพัสดุเท่านั้นแหละครับ มีความรู้สึกเย็นวูบทั้งตัว แต่ยังไม่มาก หลังจากนั้นค่อยๆ เริ่มแกะซองจนเปิดซองออกมา เจอกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ห่องั่งอยู่ ช่วงที่จับห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อจะแกะเอางั่งออกมา เกิดอาการขนลุกหนักกว่าเดิม และเริ่มจะมึนหัว พอแกะกระดาษออกหมด และจับโดนตัวมะขามเทศ วินาทีนั้นเกิดอาการเวียนหัวอย่างแรง โดยอาการจะเริ่มจากช่วงตัววิ่งขึ้นไปบนหัว รู้สึกวูบวาบอย่างรวดเร็ว และก็เกิดอาการจักจี้ตามตัวอยู่ประมาณ 2-3 นาที เหมือนมีการถ่ายเทประจุไฟฟ้าเข้าร่างกายของผม อ่านกระทู้ของคนอื่นมาเยอะที่ว่างั่งแรงอย่างโน้น แรงอย่างนี้ พอมาเจอด้วยตัวเอง ยอมรับเลยครับว่างั่งแรงจริง ซึ่งวันนั้นทั้งวันผมพกมะขามเทศติดตัวไว้ ผมมีอาการมึนหัวทั้งวัน เล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ ว่าก่อนที่จะนำมะขามเทศเข้าบ้าน ผมได้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่และพระภายในบ้านเรียบร้อยแล้ว และพอได้มะขามเทศมาในวันนั้น ผมก็ได้ทำการเซ่นโดยการไหว้ด้วยไข่ดิบ1ฟอง ขนมฝอยทองชิ้นเล็ก1ชิ้น น้ำเปล่า1แก้วเล็ก และจุดธูป1ดอก โดยทั้งหมดจัดเป็นชุดวางไว้ในจาน ดังนั้นอาการที่เกิดขึ้นกับผมคงเป็นอาการที่เกิดจากการทักทายของมะขามเทศ และเป็นการปรับธาตุระหว่างผมกับมะขามเทศ ตอนจะเช่ามีงั่งให้เลือก2องค์ ผมเลือกองค์ขวามือสีเข้ม เนื่องจากผมมองว่ายังไม่ผ่านการใช้งาน อาจจะเป็นของเก่าเก็บ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงก็ถือว่ามะขามเทศจะได้เริ่มประสบการณ์กับผมเป็นคนแรก แต่บางท่านอาจจะชอบของเก่าที่ผ่านการใช้งานแล้ว และยิ่งเป็นเกรดเอียงซ้ายที่ว่าหายากแล้วอาจจะชอบก็ได้ แต่สำหรับผมมองรูปครั้งแรกรู้สึกเลยครับว่าองค์ขวา ใช่เลย ซึ่งจากข้อมูลองค์นี้มีคนจองไว้แล้ว แต่เกิดเหตุอะไรไม่ทราบทำให้หลุดจอง จนในที่สุดมะขามเทศจึงได้มาอยู่กับผม ดูจากในรูปจะเห็นว่าเป็นสีดำ จากข้อมูลบอกว่าเป็นเนื้อสำริดเก่า อายุประมาณ 90 ปี ได้มาจากเขมรชั้นในใจกลางประเทศเขมร แต่จากที่ผมได้มะขามเทศมาแล้ว และสังเกตรายละเอียดต่างๆ ผมคิดว่าคงไม่เก่ามาก เป็นเนื้อทองเหลืองซึ่งมีสีน้ำตาลเข้มเคลือบอยู่ ไม่รู้ว่าที่เคลือบอยู่เป็นสีหรือว่าอะไร แต่เป็นสีน้ำตาลเข้ม และด้านข้างตัวงั่งก็มีรอยต่อของบล็อก และรอยเจียลบเหลี่ยมด้วยเครื่องเจีย ใต้ฐานเจียเรียบกริบ พร้อมรูที่เจาะเพื่ออุดกริ่ง ดูสภาพแล้วไม่เคยผ่านการใช้งานแน่นอนครับ แต่ว่าจะเก่าเก็บหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ อย่างที่ผมบอกในเบื้องต้น ผมเชื่อว่ามะขามเทศของผมมีตัวตนแน่นอน เพราะสัมผัสได้แบบเต็มๆขนลุกเกลียวกราว ประจุไฟวิ่งแบบจักจีทั้งตัวมึนหัวไป3 วันสำหรับท่านที่อ่านมาถึงตรงนี้ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ผมเป็นคนที่พูดตรงๆ จี๊ดก็บอกว่าจี๊ด เฉยๆก็บอกว่าเฉยๆครับ วันที่ผมเขียนบทความนี้ 25 มกราคม 2557 ผมมีงั่งและเป๋อในความครอบครองของผมแล้ว 32 องค์ ซึ่งถ้านับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้มะขามเทศมาในวันที่ 24 สิงหาคม 2556 ก็เป็นเวลาเพียง 5 เดือนเท่านั้น ที่ผมได้งั่งและเป๋อมามากขนาดนั้น เพราะผมทึ่งและประทับใจในประสบการณ์ครั้งแรกของผมกับมะขามเทศ จึงต้องการจะศึกษาอย่างจริงจังครับ ผมใช้ทั้งเงินและเวลาไปกับงานนี้ค่อนข้างมาก ดังนั้นจะถือว่าทำกันเล่นคงไม่ได้ งานนี้เอาจริงครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครไม่ชอบหรือเชื่อแนวนี้ก็ต้องว่าผมเพ้อเจ้อ แต่จะเชื่อหรือไม่ครับ ผมแขวนพระพกตะกรุดมาตั้งแต่เด็ก บวชมาแล้ว1 พรรษา เชื่อสนิทใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง การที่ได้มาสัมผัสกับเรื่องอะไรแบบนี้มันขัดแย้งกับความเชื่อดั้งเดิมของผมที่มีมากกว่า 30 ปี เพราะเราชาวพุทธไม่นิยมอะไรที่มันเป็นไสยเวทหรือมนต์ดำแน่ๆ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ พอได้มารู้จักกับงั่งและได้เห็นรูปตัวอะไรไม่รู้ ตาโตตาโต แดงแดง หัวแหลมหัวแหลม มันปิ๊งเลยครับ ออกแนวตกหลุมรัก จนสุดท้ายผมต้องดิ้นรนไปหาเช่ามาจนได้ และก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ผมว่างั่งนี่แหละที่เป็นของดีคู่กายผม ผมจะเก็บเอาไว้เป็นสมบัติให้ลูกหลานครับ มะขามเทศ นี่ก็เป็นหมายเลขหนึ่งของผมครับ และการที่ผมมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมใช้แล้วเจออะไรบ้าง ผมไม่ได้เชื่อแบบมึนๆนะครับ ขนาดงั่งสั่น3 รอบ ผมยังคิดว่าจะใช่หรือวะอ๋อนี่เว้ย สั่นได้ด้วย ผมเรียนสายวิทย์คณิต จบมัธยมแล้วเรียนต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยของรัฐ เรียนจบทำงานบริษัทขนาดเล็กที่มีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติ หลังจากทำงานมานานกว่า 10 ปี และได้ย้ายที่ทำงานมา2ที่ ปัจจุบันผมทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในตำแหน่งผู้จัดการ ที่ต้องเล่าละเอียดเพราะกำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าผมจะเชื่อเรื่องอะไรต้องผ่านการพิสูจน์ และทดลองอะไรหลายๆอย่างมาก่อน ผ่านการคิดวิเคราะห์แบบมีตรรกะมาแล้ว ไม่ใช่ว่า โอ้โห จุดธูปเส้นงั่งแล้วธูปหมดเร็วแล้วบอกว่าแรงจริงๆ หรือแบบที่ว่าเอาธูปปักในกระป๋องเบียร์แล้วมีฟองฟู่ขึ้นมาแล้วบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ นั่นไม่ใช่ผมครับ ขอบอกสุดท้ายแล้วจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณเอง คุณไม่ใช่ผมไม่ได้เจอแบบที่ผมเจอ ก็ถือว่าอ่านอะไรเล่นๆสนุกแล้วกันครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเขียนให้อ่านกันอีกครับพี่น้อง